จ๊ะเอ๋ว่าไงจ๊ะคนสวยอยากกินขนมหรือเปล่าอ้ำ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 
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับ Doors นะครับผมเป็น map ที่เรียกได้ว่าติดเทรนด์มากๆเลยนะครับผมคนเล่นแทบจะแสนคนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะกูจะพลาดไปไม่ได้เลยนะครับอุตส่าห์เทรนด์ดังขนาดนี้กูต้องเล่นโดยด่วนจริงๆคือ map เนี้ยผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ <coughs> โอ้ยไม่น่ากินชามะนาวเลยคือ map เนี้ยผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นก่อนที่จะอัปเดตครั้งใหญ่เนาะแล้วบัดทีนี้เขา อัปเดตมานะครับผมว่าบัตรทีนี้คืออะไรวะเดี๋ยววันนึงนะกูนึกกัน <laughs> คือเมื่อกี้ผมพูดคำอีสานออกไปแต่ว่าผมลืมแล้วมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าแล้วทีนี้ โอเคจำได้ละแล้วทีเนี้ยเกมเนี้ยเขาก็อัปเดตมาเนาะเป็นอัปเดตครั้งใหญ่นะครับเพิ่มหลายๆตัวละครเลยนะครับผมมีไอเทมมีไม้กางคงไม้กางเขน crucifix นะครับซึ่งมันก็ทำให้ game mode มันน่าเล่นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาตะลุยกันนะครับผมแต่ผมจะเล่นแบบชิวๆเอาเนาะนะ ฝีมือตกอ่ะ <laughs> คือเอาจริงๆนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่าเกมเขาเพิ่มอะไรมาบ้างนะเพราะว่ากูก็ไม่ได้ติดตามเกมนี้เลยนะครับผมแต่ที่รู้แน่ๆคือเขาเพิ่ม crucifix ขึ้นมานะครับเพิ่มไม้กางเขนขึ้นมาเนาะเอาไว้แบบไล่พวก ผีร้ายนะครับเดี๋ยว item ผมจะเอาเป็น pick lock แล้วก็ lighter แล้วกันนะครับ เอาเป็นเซตประหยัดนะครับผมเซต50 บาท ตึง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 อ๋อมาแล้วจ้า hotel ที่หนูอยากได้ อะไรวะเนี่ย มีกิ่งเหมือนเดิมกิ่งติ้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 ง พังอะไร <laughs> พังไวใช่ไหมเอาล่ะเดี๋ยวเราเอากุญแจก่อนเลยนะครับมาเริ่มประตูที่หนึ่งครับ ไป บั๊กเหมือนเดิม <laughs> เป็นบั๊กเปิดประตูเดิมเอ้ยแต่ map ใหม่ map ใหม่อ๋อตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยเว้ยตรงนี้น่าจะเป็นแบบจุดอัปเดตเนาะอย่างอื่นก็ปกติดีนะครับมีเงินให้เก็บไหม หรือว่าเขาเอาออกไปละ แบบพวกเหรียญอะไรแบบนี้มีให้เก็บปะอ๋อมีเหรอมั้งผมว่าเนี่ยมีตู้อยู่ เอ้ยเอ้ยท่านผู้ชมมันมีเพิ่มแบบ เพิ่มเสียงนะครับเฮ้ยเอ้ย วัดทำไมเพื่อนหลบ อ๋อ <laughs> กูตกใจหมดนึกว่ารัชมาเหมือนกับว่าเขาจะอัปเดตเรื่องของ setting มาด้วยนะครับผมอ๋อ เฮ้ยชอบนะผม reduce motion ก่อนเลยนะครับไม่อยากหน้าสั่นแล้วก็ที่น่าประทับใจสุดๆเลยคือเขา optimize เกมมานะครับผมว่าตอนนี้ผมเล่น60 เฟรมเว้ยแล้วก็ปรับภาพสุดนะครับ ปกติเนี่ยเสียงเฮีย <laughs> ตกใจคือปกติเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมจะต้องปรับไว้ครึ่งหนึ่งนะครับไม่งั้นคือแม่งคอมกูจะระเบิดอะ เสียงอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันน่ากลัวแปลกๆเจ๋งว่ะอัปเดตมาได้น่ากลัวมาก ตรงนี้จะต้องใช้กุญแจโอ้ กุญแจ where is กุญแจ กุญแจอยู่ซ้ายเอามา กูไม่ชอบเลยดานมืดๆอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่โผล่มาข้างหลังใช่ไหม โอ้กุญแจอยู่ซ้ายจะโอ้ยตกใจเฮีย ใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งลองเด้อผมกลัวไอ้ผีตัวนั้นมากเลยไอ้ผีไอ้สควิตอะ ตก <laughs> เสียงนาฬิกาไอ้เหี้ย กุญแจอยู่ซ้ายกุญแจอยู่ซ้าย อะไรทำไมเป็นสีฟ้า ทางออกเหรอ ใช่ไหม เหี้ย <laughs> ผู้หญิงคุณผู้หญิงไม่เป็นเงาดำไอ้เหี้ยน่ากลัวมากเลย อ๋อดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นจุดอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยฟ้าสว่างไฟมืดไฟสว่าง เหี้ยอะไรของกูเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวว่าแต่ทำไมมันถึงสว่างขึ้นวะท่านผู้ชมเมื่อกี้มันยังมืดๆอยู่เลย มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ ว้ายแม่ง <laughs> เผลอไม่ได้เลย ไปไปไปคุณผู้หญิงออกจากห้องเหี้ยๆนี่เถอะ กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย สติเอ้ยเดี๋ยว แอบชัดดาว น่ากลัวมากเลยเอาละห้องที่14แล้ว ดูเหมือนว่าห้องนี้มันจะเป็น ห้องตรงนี้ใช่ไหมอ๋อห้องตรงกลางคนอื่นเขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่ผมเรียกว่าห้องตรงกลางแล้วกันเพราะว่าภายในห้องมันจะมีประตูตรงกลางนะครับมาแล้วก็เข้าไปเอาไฟแช็กได้ เฮ้ยคุณผู้หญิงรอผมด้วยครับรอผมด้วยเฮียแม่งเพื่อนวิ่งโคตรเร็วท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ยไอตัวนี้ โอ้ยตัวนี้มันต้องหันหลัง หันหลังห้ามมองหน้า แม่งโอเค ปึ๊บหันดูหน่อย ตายละ เฮ้ยไฟแช็กไฟแช็กเพื่อนเพื่อน ไฟแช็กไฟแช็ก lighter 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 เพื่อน lighter lighter นั่นแหละเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเขานำไปแล้วกันนะครับเขาน่าจะเป็นแบบ professor แน่เลย ทำไมมัน ไปเลยจ้า โอเค ตรงนี้มันห้องปิดห้องเปิดตัวนี้แล้ว ผมไม่ค่อยชอบห้องแบบนี้เลยอะน่ากลัวมากของเงี้ย ไปโอ้อาย ตัวนี้แม่งทำสับสนมากอะ ชึบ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  กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย ชึบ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  ผมยังหาไม่เจอเลยผมเดินมา 3-4 ห้องละ ว่าแต่เพื่อนเขาอยู่ไหนเนี่ย โอ้เพื่อนเขาเจอแล้วปะ เฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดคุณผู้หญิงไปเลยเปิดกันเปิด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  เปิดเฮียเฮีย <laughs> ตกใจ อ๋อ ห้องใหม่ท่านผู้ชม เอาวะ อีกแล้ว <laughs> กูเบื่อใจไอเนี่ยทำไมมันกระพริบแปลกๆไฟกระพริบคงไม่มีอะไรหรอกมั้งเฮ้ยอ้าวมาแล้วเหรอมากูรอเลยกูรอเลยกูหันหน้าเราเลยมา มา เอ๊ะไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยวิ่งทันแล้วโต ไปละไปละไปละ เอ้ยติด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  ไปละเด้อซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายผิดทางไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูจุกได้กูโหด โหดเอ้ยตามตูดกูมาแล้ว ซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาตรงกลางแน่เลยโอเค โอเคครับจบละ โอ้ ว้าย แม่งเลยตกใจคุณผู้หญิง กูแค้นมากคุณผู้หญิง อย่าทำกูตกใจใส่หัวใจแทบวายสวัสดีครับนี่คือช่วง ล่าท้าผี ผีเปิดประตู มันไม่ต้องใช้กุญแจเพื่อน <laughs> กูก็งมหากุญแจตั้งนานวงการล่าท้าผีเปิดประตูไฟกระพริบ เรียบร้อยคลิปหายแล้ว โอเคเพื่อนแอบได้ อย่ามาไม่ให้ซุ่มให้เสียงตัวนี้มาโคตรเร็วอ่ะคุณคิดยังไงครับเกิร์ลจิตสัมผัส คุณคิดว่าแถวนี้จะมีผีหรือไม่
อ๋อฉันคิดว่านะ เรื่องผีอะมันแค่เรื่องหลอกเด็ก ปัญญาอ่อน คิดมากไอ้ควาย
เอาละครับจังหวะนี้มาถึงห้องแห่งความตาย ผมว่ามันไม่น่าใช่ว่ะเพราะว่าเราเพิ่งเจอเนาะ ถือว่าใช่เลยวะอ๋อไม่ใช่ เฮ้อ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 เปิดประตูเข้าไป มืดอีกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มืดตลอดเอาลงไปชั้นใต้ดินโอ้เกลียดมากเลยอ่ะ หาสวิตช์หาสวิตช์หาสวิตช์ ยังดีนะเนี่ยที่เรามีแบบไฟแช็กอยู่อะถ้าเกิดไม่มีนะแบบผมจะ ปรี๊ดแตกมากนะครับเพราะว่ามันจะมีไอ้ตัวนี้ jump scare ตลอดโอ้โห เดี๋ยวนี้มันมีด่านแบบนี้เหรอ โอ้ my god ไอ้เหี้ยต้องมุดมาเหี้ยมากกูบอกเลยไปครับรีบไปรีบไปก่อนที่ไฟจะหมดไม่งั้นคือโดนแจสกัมแน่ ไป มืดอีกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตลอดเลยพักบ้างนะครับบางทีเอาเรียบร้อยเหี้ยไฟก็หมดแล้วไฟก็หมดแล้วแจสกัม เฮ้ย อ้าว เอาเดี๋ยว ถึงแล้วเหรอ <laughs> ถึงแล้วเหรอ เอ้ย แย่อะไรเหี้ย ขอพลังไปหนึ่งไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้ตรงเนี้ยไป ได้เวลาเดาข้อสอบครับ เฮีย เอาละครับเดี๋ยวเราจะหา หนังสือเนาะโอเค ตอนนี้เพื่อนเราได้แล้วก็ผมได้อีกหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว คีย์บอร์ด คุณผู้ชมว่ามันจะไปทางไหนอะ ซ้ายขวา ไปทางซ้ายอ๋อเดี๋ยวผมขอดูท่าทางมันก่อนนะ มันจะต้องเดินไปทางนี้ มันผมไม่อ้อมมาทางนี้อยู่นะ โอเคเดินกลับไปแล้ว ตายนึกว่าจะโชว์แอคซะแล้วอะไรวะ เฮ้ยนี่อีกอันหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่งมี option เดินมาประตูอ้าว <laughs> ไอ้ควายโอ้ไม่นะเหลือแต่หัวเลย เหี้ยหัวมันหลุดกับผม <laughs> เดี๋ยวผมหาต่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีอีกเล่มหนึ่งฮะ ผมได้ยินเสียง นี่เจอละ มันคงจะไม่เดินมาทางนี้หรอกมั้ง มั้ง อ๋อไม่โอเค มึงโดนกูสแกมละอ๋อเดี๋ยวผมขอเอาหนังสือแป๊บนึงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรนะลายแทง คงไม่หรอกเนาะ อ่ะเราต้องใช้สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็ข้าวหลามตัดสามเหลี่ยมแล้วก็โอซึ่งตอนนี้เราขาดโอผมว่าโอน่าจะอยู่ข้างบนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะไปถึงเวลาลงมาแล้วเพื่อน ชู
ฮ่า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  ฮ่าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ว้ายเดี๋ยวทำไมมันเดินมาทางนี้ทำไมมันเดินมาทางนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเดินมาลายเนี้ยมันอยู่ใสเอ่ย อยู่ใสนออยู่ใสนออีกเล่มสุดท้ายเฮ้ยนี่ไง ได้ยินเสียงเจ้าแล้วตัว O ใช่หรือไม่เอาละผมว่าเราควรจะได้ work to เดาแล้วแหละคือตอนเนี้ยเราขาด O แค่ตัวเดียวเว้ยท่านผู้ชม ซึ่ง แน่นอนครับต้องเดาอยู่แล้วถ้าคอนเซปต์ช่องเรา5เฮ้ย yes yes <laughs> โอเคฮะ52แล้วเฮ้ย what อะไรกันนี่นี่มีเพลงเปิดให้ด้วย <laughs> มีเพลงอาโกโก้เปิดให้ด้วย เราสามารถคุยกับเขาได้ว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย The people call me small นะ man when ไปผมว่าเราไปต่อดีกว่าครับคงไม่น่ามีอะไรตัวนี้คือตอนนี้เราเหลือตัวคนเดียวนะครับคุณผู้หญิงเขาตายเรียบร้อยนะครับหลังจากใช้ ชุบชีวิตไปเขาก็โดนฆ่าอย่างโหดร้ายนะครับเรียบร้อยมาแล้วว้าวไป มืดอีกแล้วไปยังไงเราก็ต้องไปต่อนะครับ ผมอยากไปสักแบบด่าน100อะไรแบบนี้อ๋อจะได้แบบเสร็จสมบูรณ์นะครับ วันนี้น่าจะเป็นด่านวิ่งเปล่าวะโอเคไม่วิ่ง มืดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปกันเถอะไปกันเถอะก่อนที่สายลมจะโรยลา
โอเค เฮ้ยเงิน มืดอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย เอ้า โอ้โหมันทางตันอีกท่านผู้ชมทำไงดีวะ เปิดประตู โอ้ my gosh ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วต้องหาคันเอาเบเกอร์ ทางในโอ้อยู่นี่โอเค ไปกลับขึ้นไป กูจะบ้าตายประสาทจะร้อน หายตัวโอเคไม่เจอนะโอเค โอ้โอ้กระพริบอีกแล้ว มา ประชันหน้า เฮ้ย เย้ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน มืดอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย เอาละฮะผมว่าตรงนี้เราต้องได้วิ่งละ แน่นอน 100% มา ตื้อตื้อเฮ้ยเดี๋ยวจะใส่พ้องใส่พ้องใส่พ้อง โอเค <laughs> ไปครับด่าน73ทางมืด มืดทุกวี่ทุกวัน puzzle ครับโอ้ยคิดถึงจังเลยผมชอบ puzzle ด่านนี้มากอะแบบ <laughs> แลดูน่ารักสุดๆเลยปึ๊บ ไปตึ๊ดตึ๊ด81แล้วครับ กับคลิปอีกแล้ว <laughs> มา เฮ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเดี๋ยว มืดอีกแล้วไอ้เฮีย ตลอดเลย ไม่มานะโอเค โอเคครับห้องสว่างเอ้ย อีกรอบปะเนี่ย <laughs> อีกรอบปะเนี่ย มาอีกรอบก็อีกรอบปะ เข้ามา เข้ามา มาไหมไม่มา นี่ครับเปิดประตูไปห้องสบายสบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเข้าตู้เลย แอมบูธท่านผู้ชม ไป เออ อีกรอบ มา เออ หมดแล้วเนี่ย หมดยัง หมดแล้ว โอเค โอเคครับโอ้ยตกใจไอ้ ตอนนี้เราถึงด่านที่89แล้วครับอีก10กว่าด่านนะเราจะ อุ้ย สวย เฮ้ยท่านผู้ชมสวยมากท่านผู้ชมสวยมากสวยมากบรรยากาศสวยมากตรงนี้มีเป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์ด้วยนะครับโอ้โหคนถือดาบ นึกว่านกอีก่อย <laughs> มองรอบแรกกูว่าเป็นนกอีก่อย <laughs> มาด่านที่90ครับอีก10ด่าน มืดอีกแล้ว ตรงไปเลยแล้วกันเนาะ มามึงอยากจำมึงก็จำมา โหมือสามด่านติด โอ้ย อะไร เฮ้ย เอ้า what เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะไอ้เฮียมัน <laughs> มึงเข้าใจไหมเมื่อกี้เหมือนมีตัวเฮียอะไรไม่รู้มาเตะตัดขากูปุ๊บแล้วเฮียรัดมันกูวิ่งกับวูเลยกูตายเลยผมอยู่ได้ถึงประตูที่ 93 นะครับผมโอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะจะถึง100อยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่ามาได้เยอะเนาะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Doors นะสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าสนุกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับลิงก์เกมผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วนะผมใครอยากเล่นกดเข้าไปได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะบายครับ